สวัสดีนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะพา มาหาปลากัด ปลากัดหม้อที่อยู่ในท้องทุ่งนาแต่ตอนนี้เราได้อยู่เลยนะริมคลองส่งน้ำนี่นี่คือธรรมชาติที่เราจะมาหา ปลากัดปลากัดหม้อปลากัดที่อยู่กับธรรมชาตินะคะ ทุกคนนี่จะอยู่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เราก็จะหากันไปเรื่อยๆ แล้ววันนี้เราก็จะมาเจอแล้ว เจอไหมจะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะลองดูดิ ไหนลองช้อนดิ จะได้ไหมจะได้ไหมนี่นี่เป็นวอร์ด เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆวอร์ด
มีตัว
นี่เป็นนี้อ่าลองช้อนไปดิได้ไหมได้ไหมได้ไหมเป็นวอร์ดดิเขาว่ามีวอร์ด อ่าได้ไหม
มันมี
ไม่มีเลยไม่มีเลยอ่าลองช้อนไปดิได้ไหม อ่าช้อนไปเรื่อยๆได้ปะ
ไม่
อ่า เออฟาวเลยไม่มีไหนไหนเนี่ยลองลองลองแม่ช้อนมั้งดิ ลองแม่ช้อนมั้ง ช้อนปลากัด ปลากัดดูที่จะได้ไหม โอ้ ไม่ได้ โอ้ มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่าเดี๋ยวเราลองดูต่อไป ลองดูต่อไปว่าจะได้ไหมนู่นน้องมิกไปนู่นแล้วค้นหา ได้ไหมเอ่ย การหาปลากัดนี่มันต้องมีวอร์ด ที่มันเป็นฟองๆ นั่นก็คือวอร์ดปลากัดที่มันเป็นฟองๆ เอ๊ะดูแล้วน้องมิกไปนู่นแล้ว ต้องดูฟองก่อน ตามตามตามจะได้ไหมเอ่ย จะเป็นนี้ เป็นหนองน้ำอย่างนี้ ก็จะทำการช้อนอันนี้เราสุ่มดูนะว่าจะได้หรือไม่ได้ สุ่มดู อ่า บ่มี บ่มีบ่มี
รอยอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย รอยอ่ะ
ไม่รู้ อะไร
รอยควายเดิน
รอยเดินด้วยเหรอ
ควาย
ไม่รู้เหมือนกันรอยอะไร
เป็นควาย
ฮะ
ไม่เห็นเป็นควายอ่ะ
เหมือนควายงูแถวนี้ไม่มีควาย
ฮะ
งู เดี๋ยวเราดูตรงนี้เห็นน้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อม อืมไม่มี
ไม่ช้อนจะผิวขนาดนั้นน่ะ
ถือ อ่าเดี๋ยวเราไป แอ่งต่อไปเดี๋ยวฝ่าเผื่อจะมี ลองดูแอ่งต่อไป งัวแถวนี้จะมีรอยตีรอยเท้างัว ดูซิดีเปล่าที่อยู่แหล่งธรรมชาติแบบนี้ อ่ามีปลาขึ้นด้วย น้องมิกมานี่ค่ะลูก ไปไกลไปแล้ว ไปเราไปเปลี่ยนแอ่งใหม่ดีกว่า เปลี่ยนที่ใหม่ดีกว่าเพื่อจะมี ดูวิธีการช้อนของน้องมิก ก็ช้อนอย่างนั้นแหละลูก พาช่วงปิดเทอมพาน้องมิกมาหา ปลากัด อยู่ในแหล่งธรรมชาติ ปลากัดหม้อหรือปลากัดธรรมชาติ จะหาได้ไหมเอ่ยวันนี้
โอ้ยปลาไหล
ไหนอะ
นี่ไง
เอ้าติดปลาไหลมา
ว่าแล้วต้องเจอ
<laughs> ติดปลาไหลมาเฉยเลยลงแล้วเลยก็เลยลงแล้ว <laughs> ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป
ไหน
โอ้ย
มานี่เลย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย นี่ไงเขาเลื้อยลงธรรมชาติแล้วเลื้อยตามธรรมชาติกันแล้วไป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 แล้ว นี่ไงเดี๋ยวเอ้ยน้องมิกมานี่มานี่แม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ลอง
อุ้ยเรียบร้อย
เหยียบขี้ขี้งัวอีกนะ ยี่ เหยียบขี้งัว ไปล้างสิล้างใครล้างเลย ล้างขาเลยล้างขาล้างขาก่อน นู่นน่ะลงไปสิเจ๊เลยแหละลงไปสิ ลงไปล้างข้างบนข้างล่างเลยเออเนี่ยลงไปเลย น่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ ดีๆที่ขาอีกน่ะขาไม่หมดเลย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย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 เออ ล้างให้หมดโอ้ย เขาก็มันมีงัวนะเขาก็เลี้ยงงัวกันนะ อืม มันเป็นรอยเดินอ่ะ เออ มา ขึ้นมาพอยัง อันที่จริงนะมันจะเป็นวอร์ดอย่างเงี้ยวอร์ดขึ้นอย่างเงี้ย
ยังไม่ใช่
เออมันไม่ใช่มันเป็นวอร์ดอย่างเงี้ยเออแต่มันอันนี้มันไม่ใช่ อืม อันไหนลองสุ่มช้อนไปดิ สุ่มช้อนไปดิ
ไม่ใช่ได้ปลาไหลนะ
นะ
ไม่เอาปลาไหลนะ
นี่ไงเนี่ยมาเดี๋ยวแม่ช้อนเองนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงวอร์ดนี่ไงนี่ไง
ไหนอะ เออไม่ใช่
นี่ไงเนี่ยเห็นวอร์ดไหมเห็นวอร์ดไหมเห็นวอร์ดไหม
มันไม่เยอะกว่ามันน่าไม่มีคนขนาดนี้
นี่แน่วอร์ดนี่แหละอ่ะช้อนไป อ่าเนี่ย นั่นอ้าวไม่ใช่เป็นใบไม้แม่ดีใจเอาช้อนใหม่ดิช้อนใหม่ดิ นี่เนี่ยช้อนข้างๆไปน่ะข้างๆเออ ได้ไหม มันไม่ใช่ช้อนอย่างนั้นน่ะลูก
ช้อนนี้กันนะ
อืมมันไม่ใช่อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมิกน้องมิกถือดิถือดิเดี๋ยวแม่ช้อนเอง
ถือมือไม่นิ่งนะ
หืม
มือไม่นิ่ง
อ้าว
มือเอง
หืม
มือเอง
แมลงอ่ะเดี๋ยวหนูหนูถือให้แม่ก่อนถือแม่ถือให้แม่เดี๋ยวแม่ลองช้อนก่อน เดี๋ยว ถือให้แม่ก่อนถือกล้องให้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่ลองช้อน
มือไม่นิ่งนะ
ฮะ
มือไม่นิ่งนะ
ก็ถืออย่างเงี้ยถืออย่างเงี้ย ถืออย่างเงี้ยนะถือดีลูก แม่ต้องถอดถุงเท้าก่อน โอ้ยอยากลองช้อนมั่งจังเลย
ตอนเด็กแม่ก็ช้อนได้ไม่ต้องหลายตัวนี่
เออตอนเด็กก็เป็นช้อนอยู่ แต่ว่า
แต่ปลาไหลไม่ใช่โยนทิ้งนะ
เมื่อกี้ได้ปลาไหล ถือถือดิ
คลิปคนอื่นเขาก็เป็นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นน้ำนะกล้องแม่หล่นน้ำนะถือดี
คนอื่นเขาก็เป็นนั่นแหละ
เป็นยังไง
ช้อนได้ปลาไหลกันทั้งนั้นน่ะ
เหรอ
เออ ถ้าช้อนแบบของหนูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอา โอ้ยไม่ได้เลย โอ้ยไม่มีเลย จริงๆแล้วมันจะอยู่ตามแอ่งอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ น้ำลึกไปไม่ใช่
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปแอ่งต่อไปดีกว่าแอ่งนี้ไม่มี